คลิปนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ข้างครับ และเซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็ลงมาแต่ต้นเลยครับ และบอกได้เลยครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ก็มีแต่ต่างชาติ และผมกับเขาก็ไล่ raid กันนัวมากเลยครับ บอกได้เลยครับว่าไม่มีใครยอมใครเลย เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่าง raid เซิร์ฟเวอร์นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่าดูเหมือนยิ่ง raid พี่แกก็ยิ่งมาเยอะขึ้นครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไปครับ ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วแล้วก็ไปรับชมกันเลย
ตัวเดียวเด็
แต่เขาเข้าไปก่อน
นี่ไงฟาร์มาสมันจะดันทำไมวะ
เกมเกม ของเขาคนเรา ของเขานี่ยาเขา
โอ้โห ฟาร์มาส scope ทิ้งด้วยเหี้ย
รู้ได้ไงอ่ะ มีน้ำป้าเกม
มาเอาเด
เกมเดี๋ยวเขาเก็บเอง เกมเดี๋ยวเขายิงมันเอง ดู <laughs> sorry sorry
ลงลงเล่นกับมันดิ
ของคุณ
วอถอยมาก่อนถอยมาก่อน มีชุบใหญ่ปะ
มีได้ชุบเลยเหรอ
ชุบเลยชุบเลย มันหนีมันหนีมันหนี
ของเยอะของเยอะ มันขึ้นเขาไปแล้วเอ็น
รีบตามมาดิ แม่งจะกลับ
ไม้มันบักอ่ะ
มันจะกลับบ้านมัน มันมียาเยอะแน่เลย
ของเยอะปะ
ใช้ได้
เก็บหมดยัง
หมดแล้วรีบรีบไปเลทมัน ไปก่อนดิ
แป๊บนึงพันยาก่อน
อยู่หน้าบ้านตัวหนึ่ง
ยังไม่ถึงเลยมาวิ่งอยู่สี่สิบเองไม่ได้เอาเตียงมาวางนะ
พรกันระเบิด มันจะไปเอาเก็บศพมันทางเดิม
มันจะมาอุด
มันย้ายบิวหนีทางซ้าย
โอ้ย
มาเก็บของออกดิ เก็บของแล้วครับ
ไอ้เหี้ยขึ้นไม่ได้เกี่ยวอะมันบ้านมันมีของแล้วเหรออ๋อนี่
ออกไม่ได้นะเนี่ย
ไม่มีน้ำมันไนลอนอ่ะ
บิวว่าย้าย
มันอุดไอ้เหี้ยเกมมีฐานกี่ลูก
ค้าได้ ยี่สิบหก ถอยมาถอยมา ตาย แม่งมันบักบิว บอลต้องรีบมามาข้างหลังอะ นานจังอะ ข้างหลังข้างหลังไม่ต้องขึ้นเพดาน ลงไปสิ เก็บหมดแล้วเหรอ
วัน
อืม เดี๋ยวแป๊บนึง
ออกไปดิออกไปดิ เหลือศพหลังคา
กินหวานแข็งแหว
เพิ่มตาลร่วง
ปีโป้ได้ทำกล่องไว้ปะ
เพิ่มให้หมอ เขาใส่ให้หมอมันรวง เนี่ย
มีกล่องไหมไหม
ไปยัง มันเหี่ยวมันเป็นยัง ที่มึงเหรอ ที่มึงเหรอบ่
โหแม่งปิดว่ะ
เกี่ยวหยัง ปกติ
มันยังไม่โดนเก็บเลย เอาบอลมาครบหลังคาดิ เห็นไหมระเบิดเก็บของ
มึงเอาม้ามาให้กูไหมโอปอ โอ้ กูต้องมาวางวิวตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย บิวยังบิวยัง
ไม่ได้ raid บิว raid เอาของคืน ไม่โอปอไม่เห็นช่องว่างตรงนี้จริงเหรอ เนี่ยตรงเนี้ย
โอ้ย
เก็บหมดยังเก็บเสร็จแล้วกลับเลย กลับกลับกลับ เชย สูงไม่พอเนี่ย
หมดมือแล้ว อ๋อนั่นน่ะ
กูลง
ตายปะ
เสียงมึงแหลมจังวะน้อง เสียงโคตรแหลมอะ
รอยเฟสกับปีโป้มาใน raid ได้เลยนะ
ฟาร์มอยู่ เป็นฟาร์มยัง ไม่พอเองฟาร์มยัง แล้วเราไม่ ฟาร์ม เมื่อนั่งคุยเรื่องผัดเรื่องโปรเรื่องบินเหี้ยโอ้
ขอเซตเต็มหน่อยดิ
เขาจะไปเด็ด
ขอเซตเต็มหน่อย
ไม่เองเอ๋อ
มาเอาดิ
เองเอ๋อ พี่ดูดผ่อนคลายนะพี่ดูดผ่อนคลายนะพี่ดูดผ่อนคลายแก้เครียด
ไอ้เหี้ยเล่นเกมมาคุยกันเรื่องพอร์ตไอ้เหี้ย
เอออันนี้ดูดผัดเอาเต้
อย่าเปิดประตูนะเว้ย
ไอ้เติ้งว่ามันเอ๋อวะ
ลุกเหมือนไอ้เหี้ยพร้อมละ
ไอ้เฟสอะเฟสอยู่ไหนอะ
อยู่นี่แหละพี่
มีเซตเปล่า
มีแต่ไม่มีปืน
ปืนมีให้อยู่
ผมได้ผมได้ปืน
จะเลยเลยเปล่าจะได้ลงไป
ครับ วันนี้เฟสมา
ผมได้ปืนแล้ว
เดี๋ยวทำถังเพิ่ม
มันออกเหรอวะทำไมเสียงแม่งเหมือนเดินพร้อมเล่นละ
ดึงบิวดิโอปอครับกองไฟดิ
ตอนนี้ดึงละ
เขาว่างกองไฟไม่ได้แล้วอ่ะไม่ได้ตีทางนู้นั
ให้คร บพูดพูดชัดมากเลยนะ
คราฟอยู่ ก็คราฟอยู่
ไอปอคาบิวเลยนะปะคาบิวรอเลย
ครับแล้วครับ
ครับรอแล้ว
เอาไปไหม
หน้ากูปอฮะตายไหนอะ
ไอ้เหี้ย
ไหนวะข้างบนข้างบน
วะ
อุ้ยห่วยเอ้ยเด้งเลือดแล้วเด้งเลือดแล้วเด้งเลือดแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยระเบิดตกหมดเลยไม่ไม่ได้เปลี่ยนฝั่งโคบกันน่ะ
อุ้ย
อืม
ไอ้นั่นเด้งเลือดแล้วนะ
โอ้ระเบิดตกหมดเลยเฮียเล่นอะไรกันวะ โอ้กูเกาหัวเลยเฮีย
เดี๋ยวพังแกงเฮียถอดให้
มัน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 ไปหอนู้นเนี่ยไปหอนู้น
โหมันต่อสูงอ่ะ
มันมันเก็บของได้เนี่ย ออกออกไปรูดดิออกไปรูดสักคนดิออกไปรูดสักคนดิ
ได้ได้
ใครเปิดประตูค้างไว้อ่ะ
บน slope มีเป้าปอ
เอ้ยหนูได้ปืน
มีมีมี
slope บอบอนะวิ่งไปดูดิ
เขาจะพังเตียงมัน อุ้ยเหี้ยพ่อมึงตกใจหมด
ไอตะวันมึงวิ่งวิ่งเล่นนี้วิ่งเล่นนี้กูจะยิงฟรี ตายตายตายดันดันดิดันดิดันดิเร็วๆ โอ้ ไม่มีใครดันเลย
มีตัวหนึ่งเกมอีกตัวหนึ่งขี่ม้า
กูลืมเปิดไมค์กูลืมเปิดไมค์กูลืมเปิดไมค์สกาศพกูสกาศพกู ลืมไหมไม่ลืมลืมเปิดไมค์อ่ะ
ได้สกายอยู่บอกหนึ่ง
มันกิ้งแล้วมันยิงไม่ขึ้น damage เหรอวะ
กลับน้องกลับกลับกลับพี่
ทางเตียงมันไหม
พังดิ จัดแม่ง
ไม่ด้วยมาฟรี
ชุดใหญ่ไฟกระพริบแม่งเลยไหม
แต่ว่าชื่อมันมีมีแค่สองชื่อว่ะ
โอ้ย
เอาไม่ให้ตั้งตัวเลยไอ้เหี้ยตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม
เออก็
ตะวันมีม้าเปล่า
ไม่มี
นั่งรถไว้
ไม่ดึงบิวก่อนเหรอ
ออกแล้วปะเนี่ยมานั่งรถดิ
อืม
ฮะ
อืม
ฮะ
น้อง
หยัง
นี่ได้ขับรถมา
จู ด <laughs> หนักหนักไอ้เหี้ยรถหนัก
หนัก
ตรงนี้
พี่สองคนแหละ
<laughs>
ทำไมมันมีมีแค่สองคนวะ
ย้ายแล้วปะเนี่ย น่าจะย้ายแล้วอ่ะยาหลินไม่แต่งนี่
โอ้ไม่ย้ายเกิน
มีของในเตาไหม
ก็ได้ระเบิดมาประมาณห้าสิบห้าสิบลูกหกสิบลูกอ่ะ
มีดิ เอาไปด้วย
มันไม่มากันเลยเกม
อะไรไม่โหลดวะ ไม่ได้กลางบ้านหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยิงแรงจังอ่ะ
สกาเปล่าพี่
อย่าให้มันอุดได้นะน้องเฮีย
มันย้ายบิวเฮีย
บิวอยู่ตรงไหนอ่ะพี่
อ๋อ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่เห็นบิวเหมือนกัน
หลบหลบพี่
มันจะดิฟเข้าไปอ่ะ
แป๊บนึงดิเก็บของก่อนดิ
เรื่องของของ
มาเลือกมาเลือกเอากัน
ปืนแรงจัดเลยนะ
ไอ้เหี้ยเราขึ้นไปยังไงอ่ะ
เอาของออกดีไอ้เหี้ย
อุ้ยกำ
มันย้ายบิวเหรอวะ
ไอเฟสเฟสอยู่นิ่งไหม
อุดเฮีย
ทางนี้ไหมป้อนหนีดิ ไม่ไปไปตามรอยมาดีกว่า มาลื้ออยู่ทางเราตะกี้นะ
ได้พามาร์ทมาแถวหนึ่งอ่ะ
ไม่เจอตัวเลยวะ
อยู่ข้างบน อุดว่ะ
เช็คไหม
อยู่ข้างบนฝั่งมึงอ่ะมาฝั่งกูละ
เช็คแบบ กองไฟมันเต็มห้า ตาย
มีบิวนะเด็ดบิวแล้วบอกเลย
แม่งผมลืมวางเตียงไอ้เหี้ยคาบเตียงอย่างดี
เดี๋ยวปะ
ไม่เจอว่ะไปไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอ
ข้างบนเปล่า
ได้บิวได้บิวได้บิว เอาละเอาละ
เรื่อยเลยเรื่อยเลยเดี๋ยวรอยิงไกลๆมาลื้อฝั่งกูลื้อฝั่งกู
ขอ ขอเตียงหน่อยพี่จะไปขนของ
เรียบร้อย
โอ้ยเชี่ย
ระเบิดยังเหลืออีกเยอะเลย
เคลียร์ของดิ ของฝั่งกูในเกมเต็มเลย
ที่นอนพี่เต็มอ่ะเอาบอลมามอบดิ
โอ้ชีไฟฟ้าเป็นลังอ่ะ เหมาะ
มามามอบแล้ว
อ้าว
<laughs>
<laughs> โอ้ยเฮียห้าสิบวิใครอยู่บ้านวะเนี่ย